สวัสดีครับผม วันนี้บ่าวเพชรจะพามาดูอันนี้เด้อพี่น้องต้นชะอม ต้นชะอม เริ่มออกดอกออกผลแล้วครับ คือมันสิเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง คือสิเบิ่ง เห็นให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ เอาต้นแม่มันนะ โน้มมาทางเนี้ย มาทางโน้มมาทางเนี้ย มันสิเฮ็ดให้มันแตกยอดออกข้างๆ พอได้แตกยอดข้างๆ มันสิได้ต้นชะอมที่มีหลายยอดเห็นไหม เบิ่งดู นี่เริ่มออกแล้วพี่น้อง สมมติว่าดูนี่นะ ดูกิ่งนี่นะ เนี่ยมันออกมานี่ โน้มมาทางนี้ มันจะทำให้เกิดนี่หนึ่งยอด หลายยอด สองยอด สามยอด สี่ยอด ห้ายอด หกยอด เจ็ดยอดเลยพี่น้อง นี่แค่ต้นเดียวนะ นี่แค่ต้นเดียว ชะอมต้นเดียวนี่สามารถทำให้เกิดเป็นหลายยอดได้ มาดูต้นนี้ ต้นนี้มันขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าเจตนารมณ์ก็คืออยากจะให้มันสูงสูงสูงขึ้นมาเทียบไอ้กำแพงอะ เพราะว่าเราไม่อยากจะเดินออกมาข้างนอก ให้เหมือนกับต้นนี้นะ ต้นเนี้ยต่อไปเนี้ย เราไม่ต้องออกมาข้างนอกละ เราเด็ดจากข้างในเลย เด็ดจากข้างใน สบายสบายแล้ว ไม่ต้องเดินออกมาข้างนอก พี่น้องดูเอาเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกิน ทั้งปลูกทั้งฝังนี่แหละ คนมักปลูก คนมักฝัง ต้นชะอม เดี๋ยวสิเอา มันหนาโพด ก็จะคิดว่าจะ มันเปลือกมันหนาก็ดูสิ จะให้มันสูงขึ้นไปถึงกำแพงนะ เอาใบมันออกก่อน อันนี้ไม่ได้ตัด ยิ่งตัดยิ่งแตกเนี่ยเขาบอกเนาะ ยิ่งตัดยิ่งแตก แต่ว่ามันแตกยอดนั่นแหละ แต่ว่าเรายังไม่อยากจะให้มันแตกเท่าไหร่ จะให้มันขึ้นไปถึงกำแพงหน่อยไหม ให้มันไปถึงกำแพงอะ เอาแค่ตรงนี้ออกก่อน เนี่ยจะให้ยอดแบบเนี้ย เนี่ยยอดตัวเนี้ยให้มันถึงกำแพง ถึงยอดกำแพงอะนะ ริมรั้ว ไอ้กะทิ ไม่ใช่กะทิริมรั้ว ชะอมริมรั้วเลยพี่น้องเอ๋ย สังเกตนะเนี่ย อยากจะให้มันขึ้นไปถึงตรงนั่นน่ะ ตรงขอบกำแพงข้างบนน่ะ นี่แหละ มันหนาโพดพี่น้อง ตัดออกจักหน่อยเนี่ย มันจะบ่หก <laughs> บางทีมันรกเกินก็รกหูรกตาเนาะ นี่แหละพี่น้อง พามาเบิ่งต้นชะอม ขอบ ฮอดไสล่ะพี่น้องบัดทีนี้ อ๋อ ยังตัดกิ่งอยู่ เบิ่งต้นเนี่ย เบิ่ง เนี่ย อยากให้กิ่งตัวเนี้ย ยอดตัวนี้ให้มันขึ้นไปถึงขอบรั้ว ขอบกำแพงบ้านน่ะ ก็จะบ่ได้ย่างออกมา เนี่ยอันนี้คือกัน นี่ยอดตัวนี้อยากจะให้มันขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวมันสูงไปสูงไปเฮาก็บ่ต้องย่างออกมาเก็บเวลาเฮาอยาก เอาไปกงไปแกงก่อนเด็ดออกจากในบ้านแล้วยืน เดมือออกมา นี่มันเริ่มมีเนี่ย1ยอด2ยอด3ยอด4ยอด5ยอด6ยอด7ยอด8ยอดเห็นไหม นี่8ยอดต้นเดียวนะเนี่ย ทำให้แบบ นี่แหละที่มาของคำว่า ชะอมต้นเดียว100ยอดอ่ะเขาก็เห็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่นะ เนี่ย นี่แต่ถ้าท่านปล่อยให้ตัวนี้มันยาวไปเรื่อยไปยาวไปเรื่อยนะบอกเลยว่า100ยอดแน่นอน ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ โอเคมาดูต่อต้นนี้ โอ้ฟังเสียงนกไปด้วย ใบมันใหญ่มากเลยมันดูแบบมันรกรุงรัง เอาออกหน่อย อันนี้ก็ใบกว้างกว้าง เสือดินดีนะเนี่ย เนี่ยมาดูชัดๆเนี่ย มะละกอปลูกไว้นี่มี3ต้นหลุมนี้มี3ต้น อันนี้ก็เหมือนที่บอกไว้ก็คืออยากจะให้มันถึงขอบกำแพงข้างบนว่าเราจะได้ยื่น มือออกมาเก็บง่ายๆเดออกมาเดมือออกมาเก็บแล้วพี่น้องเนี่ย มะละกอที่ปลูกไว้มะละกอฮอลแลนด์มะละกอฮอลแลนด์ นอกเหนือจากนั้นนู่นน่ะ ที่ปลูกไว้กินเองนู่นน่ะเริ่มตำได้แล้วเริ่มได้กินผลผลิต เอานี้ออกหน่อยนึง เพราะมัน มันหนาเกิน นี่แหละครับผม เวลาเอาไปใส่แกงหน่อไม้แกงเห็ดอะไรพวกนี้ชะอมเนี่ยโอ้ยมันกลิ่นไม่ได้หอมนะ แต่กลิ่นมันแรงบางคนก็เหม็นบางคนก็แพ้ กลิ่นชะอมเนี่ย แต่ว่าเวลาใส่เข้าไปในแกงคนที่ชอบเนี่ยก็ชอบเลยนะ พี่น้องเอ๋ยอาหารแบบพื้นเมืองเรานี่ถ้าใส่ชะอมเข้าไปเนี่ย ได้รสชาติของความเป็นพื้นเมือง ที่สำคัญก็คือ ใส่ อะไรใส่ไข่เจียวชะอมอ่ะอ๋อนั่นก็ เด็ดสุดยอดคือกันพี่น้อง โอ้ยมันซ่อนพริกขี้หนูข่อยพี่น้อง แต่มันก็บ่ดกดอกว่า ต้นมันใหญ่ซื่อๆแต่ก็มีให้มันก็มีให้เก็บกินอยู่เด้เบิดนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เช้านี้ก็พามาดูสวนเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผม